มันตีว่ะพี่นี่มันตี
เฮ้ยบอกเหอะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอางี้อึบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วคุณสองคนรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณสองคนมีกลิ่นที่น้องหนู
อึ๊บ เออรีบรู้ตัวกันบ้างป่ะอันนี้ถามจริงเลย
น้องหนู
น้องของหนูหนูอ่ะ
น้องสาวอะเหรอ
ใช่รู้ไหมว่าสาเหตุของคุณเกิดจากอะไรการอับชื้นเชื้อราก็เป็นไปได้ด้วยนะคุณสองคนชอบกินของหมักของดอง
อืม
เกี่ยวด้วยเหรอ
อาหารทะเล
เดี๋ยว
เกียวมันทำให้มีกลิ่นแล้วก็ทำให้ตกขาวด้วยสิ่งที่คุณควรจะต้องพกติดตัวไว้คืออันนี้ค่ะ Naturemousse ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของกลิ่นอาการตกขาวอาการคันเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียมึงไม่ต้องฟังกูมึงฟังไอ้แบดชอบไหมผู้หญิงมีกลิ่น
ไม่มีใครชอบวิ่งหนีนะวิ่งหนีเลย
นะหน้าเราสองคนคือสวยมากเราทำมาแพงมากอย่าให้ตรงนั้นของเราเป็นปัญหาด้วยความที่เจนคิดว่าเจนไม่ใช่ผู้หญิง
สวยแล้ว ถูก อ่า
คิดว่าเป็นผู้ชายคือมันมีเหงื่อมันมีอะไรมันเกิดความอับชื้นได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีกลิ่นเจนเวลานั่งหรืออะไรเจนขยับตัวบ่อยเจนไม่กล้าบอกแล้วว่าเจนมีอาการคันผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นที่ช่วยในเรื่องของกลิ่นแล้วก็เรื่องของแบคทีเรียอ่อนโยนแม้แต่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้จะไม่เกิดการระคายเคืองเลยมีส่วนผสมสมุนไพรทั้งหมดหกชนิดเลยนะหกชนิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะพันนิยาเป็นสมุนไพรโบราณช่วยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นของเยื่อผิวตรงนั้นแล้วก็ช่วย
เออ ครับ อะไรบ้าง
ว้าว
ลดการอักเสบโกดช่วยเพิ่มความกระชับลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ทองพันช่างจะช่วยเรื่องของปรับฮอร์โมนและฆ่าเชื้อรา
อ่า
เหงือกปลาหมอลดอาการตกขาวแล้วก็เพิ่มความกระชับขมิ้นแก้ปัญหาเรื่องผื่นคันแล้วก็ป้องกันเชื้อแบคทีเรียกาวเครือขาวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เปล่งปลั่งอย่าใช้สบู่หรืออะไรที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ล้างตรงนั้นโดยตรงจะไม่ทำลายค่า
กวาวเกลือ
พี เอช บริเวณนั้นฟองโฟมของเขามันนุ่มมากจริงๆเอาไปใช้
อ่ะ บายบายตกขาว
เฮ้ยกลับบ้านไปใช้กันเลย
ตกขาวอ่ะเก็บไปค่ะ
เก็บขึ้นมาทำไมล่ะก็ปล่อยมันตกไปสิคะเออ
อ่ะตกไปเลยเย่